โอ้โห ภาพสวยๆ ชัดๆ เหมือนดูทีวีเลยนะครับผม
เธอคนเนี้ยเป็นคนมักลาบ มักเมา มักรั่ว ที่ลุงมูจากน้องกะ น้องนี่เด็ดสุดในหมู่บ้านนี่แหละนะนี่ แต่ที่มักที่สุด
L200F นะครับ ตัวนี้ กับฝาแร็ค
รอ
นะครับ คุณภาพจากช่างเล็กมณฑล7นะครับ นี่ก็จอหนังของเรานะครับโรงหนังของเรานะครับ เรามา test นะครับ เข้ากับฝา rack นะครับ บ่อยครั้งนะครับ กับอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับ เวลาไปส่งเครื่องลูกค้านะครับไม่มีฝาผนังนะครับ เราก็ได้นะครับ test ภาพนะครับ กับฝา rack เลย นะครับ ฝา rack เป็นสีดำนะครับ ความคมชัด เนียนนะครับ
เจ้าของกะ เต็งเนื้อเต็งตัว มึงเป็นผีบ้ากะ
เหมือนดูทีวีเลยนะครับ เหมือนดูทีวีในกล่อง rack เลยนะครับ
ความเป็นสาว สาวเหนือแบบ original นะ ต้องคูณความเป็นแม่ยิงล้านนา เอาออกมาก็ได้ จบจบมึงไม่เป็นเปล่าจะหน้าเปิดแล้วมึงก็ห้องโอ๊ยดังดัง
ฮัลโหลย่า
บ่ได้บ่ได้ไม่ต้องฮ้องสิมึง เอา อินเตอร์หน้าหรือเรื่องเนี่ย หน้าของฉันต้องเป็นเมืองนะบ้า อันนี้ต้องเป็นแบบสาว เงียบเงียบชัด โอ๊ย เป็นไรบ้างครับ โอ๊ย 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 อยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วเธอเป็นคนรักของพี่อยากมีแฟนแล้ว
ชัดๆเลยนะครับ
อยากมีแฟนแล้ว
ไม่ผิดหวังแน่นะครับ กับ Epson Laser L200F นะครับ
กำลังถ่ายคลิปลง YouTube อยู่
ที่บ้านส้มปอย มีที่นาติดจอยแต่นะเจ้า
ติดดอยที่มึงจ้างไปขุดน้องงูสิงมาแกงนะก้า
เนี่ยถ่ายคลิปลง YouTube อยู่
ครับ นี่ก็ L200
แค่นี้เลยย่า
เอ้ย LS 12000B นะครับ เลยจบการรีวิวฝาแร็ค นะครับผม